ภาพนิดนึงค่ะป่วยเป็นไงบ้างอะ
ก็ตอนนี้ก็รออีก สอง เดือนนะคะ ก็จะได้ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่ายังเหลือเซลล์ในส่วนของเซลล์มะเร็งหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายังหลงเหลืออยู่ก็ต้องกลืนแร่เป็นรอบที่สองค่ะ
อืม
ตอน
แต่ว่า
อย่างอย่าง อย่าง
นี้อาการเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ปกติดีค่ะก็อาจจะมีแบบเหนื่อยง่ายนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนั้นน่าจะเป็นผลพวงจากการที่เราไม่มีไทรอยด์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างตอนที่ผ่าตัดตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะพี่ ผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองกับไทรอยด์ใช่ไหมคะ?
ค่ะ ก็ตอนนั้นก็ตอนผ่าตัดไม่ค่อยเท่าไรค่ะ แต่ตอนที่กลืนแร่อะค่ะ
อืม
มันเหมือนคล้าย ๆ กับการให้คีโม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาก แบบ
อืม ๆ
ต้องอยู่คนเดียว เพราะว่าเรามีแร่กัมมันตภาพรังสีอยู่ในตัว ใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถที่จะเจอใครได้แม้แต่หมอหรือพยาบาล
อืม
ก็คือต้องดูแลตัวเอง แล้วก็
ค่ะ
มัน มันค่อนข้างจะ จะใช้ร่างกายพอสมควรค่ะ
อืม อืมอาการเป็นยังไงครับพี่ตอนนั้น ผมร่วงหรือ
ตอนนั้นมันก็จะเป็นอาเจียนมากกว่าค่ะ แบบเหมือนอยากจะอาเจียน
อืม
ทานอะไรไม่ได้ เหมือนคนเมารถตลอดเวลาอะค่ะ ก็ประมาณ
อย่างณ
สี่ วัน
อย่าง ณ ตอนนี้เองพี่นุ๊กยังต้องกินยาหรือว่ายังไงบ้าง
คือคนที่ตัดไทรอยด์ไปแล้วอะค่ะ ก็คือเราไม่มีต่อมไร้ท่อ ไม่ ไม่มีฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ต่อมไร้ท่อผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องกินยาไปตลอดช ชีวิตอยู่แล้วค่ะ
อันนี้คือยารักษาสุดเลยรักษามะเร็งหรือว่ายาปรับสมดุล
อันนี้คือยาเป็นฮอร์โมนทดแทนฮอร์โมนไทรอยด์ที่หายไปค่ะ
อืม อา อา
ส่วน ส่วน เอ่อ มะเร็ง อะไรเงี้ยค่ะ
มะเร็ง
ก็คือว่าตอนที่เรา เรา เขาเรียกว่ากลืนแร่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
กลืนแร่เนี่ยมันจะกลืนได้ครั้งหนึ่งแล้วต้องเว้นอีก หก เดือน แล้วถึงจะกลืนได้อีกครั้ง อะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็เลยยังไม่ได้ตรวจว่ามีมะเร็งหลงเหลืออยู่ไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รอไว้ตอนที่กลืนได้แล้วก็ตรวจเลย
อืม ซึ่งตอนผ่าตัดเป็นไปได้ไหมคะที่แบบมะเร็งจะไม่มีอีกแล้ว?
ตอนผ่าตัดคุณหมอก็พูดอย่างนั้นว่าพยายามจะเอาออกไปให้หมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่
อืม
เอ่อ เอ่อ เซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็อยู่ในต่อมไร้ท่อ ซึ่งต่อมไร้ท่อมันก็จะปล่อยทั้งเลือดแล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆออกไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอตรวจทั้งผลเลือด รอตรวจหลายๆอย่างอีกทีหนึ่งค่ะ
อย่าง ณตอนนี้พี่นุ๊กเองกังวลใจหรือว่า
อืม
สภาพจิตใจเป็นไงครับกังวลไหม
อืมไม่ ไม่ค่อยกังวลค่ะ ก็ถือว่าคุณหมอบอกหายก็หาย
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเป็นใหม่ก็ค่อยเป็นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
หลายคนก็สงสัยว่าอย่างพี่
แสดงว่า
มันม
นุ๊กเริ่มเป็นโรคนี้ได้ยังไงคะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของอาหาร ความผิดปกติของเซลล์เรา อะไรอย่างเงี้ย เพราะสมัยนี้อาหารมันก็มีทั้งสารเร่งโต
อืม
มี เอ่อ สารเคมีหลายอย่างนะคะ ยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่แบบว่า เอ่อ พืชก็มีตัดแต่งพันธุกรรมเยอะขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งอะค่ะ
หมายความว่าปัญหาสุขภาพต่าง ๆ ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อีกเยอะเลยเหมือนกัน
ก็ อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะแต่วันนี้ก็ดีใจได้รอดชีวิตมาเล่นโลกทั้งใบเวอร์ชัน
อืม อืม เออ
สอง <chuckles>
พี่เราเราแล้วเราดูแลเรื่องอาหารการกินยังไงในเมื่อมันหลายอย่างมันเป็น
แสดงว่าอย่างทุกวันนี้
ค่ะ
ปัจจัยไปหมดเลยเนาะสำหรับแล้วยิ่งเราป่วยอะไรเงี้ย
ก็ก็ก็เราก็รับประทานอาหารปกตินะคะ เพราะว่าพอเราไม่มีฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามทำร่างกายให้เราแข็งแรง
อืม
ก็คือทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีออกกำลังกายทำกิจกรรมบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเบา
อืม อย่างตัวยา
ๆ
แต่เราเราก็ไม่ต้องออร์แกนิกอะไรขนาดนั้นเพราะ
อย่างตัวยา
ไม่ไม่ขนาดนั้น
ว่า
อืม
ค่ะ ก็คืออาศัยแบบว่าเราก็มีความสุข มีความสบายใจในการใช้ชีวิต แล้วก็ทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตัวยา
ในตอนแรกช่วงแรกๆหน่อยไหมคะพี่นุ๊กว่าแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็แบบ
มันก็ไม่
สามารถเป็น
ไม่ได้นอยเลยอะค่ะ ก็คือเหมือนเราก็ทำใจตอนที่เรารู้ครั้งแรก วันแรกว่าแบบ เออ เราจะทำยังไงต่อไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่นุ๊กต้องยกความดีว่า
อืม
นุ๊กอาจจะมีลูกด้วยอะค่ะมันก็เหมือนเรา
อา
เรารู้ว่าเราจะต้องอยู่เพื่อใคร แล้วจะ จะต้องอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้นอย
อืม
หรือว่าไม่ได้กลัวกับการ
อืม
กับการใช้ชีวิตมากนัก
เรา heal ตัวเองขึ้นมายังไงอะคะ?
คือท้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็น่าจะเป็นลูกที่ช่วยให้แบบทุกอย่างมันดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆให้กำลังใจยังไงคะพี่
น้อง ๆ เหรอคะ คือเขาก็ไม่ได้แบบ คือด้วยความที่ลูกนุ๊กเป็นผู้ชายหมดเลยอะค่ะ เขาก็ไม่ได้มาแบบให้กำลังใจอะไร แต่รู้ว่าทุกคนก็พยายามจะรับผิดชอบหน้าที่ คือโตขึ้น อะไรที่แม่สั่งก็พยายามจะทำมากขึ้น
อืม
แล้วก็ดื้อน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่าง
เราเห็นเห็นเห็นพัฒนาการตรงนี้ของเขาได้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ ก็เห็นพัฒนาการได้อย่างชัดเจน ก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เป็นมะเร็งนะคะ ทำให้ลูกดื้อน้อยลง อันนี้ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ
คือคือเขาเปลี่ยนแปลงคือเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเห็นได้ชัด
<chuckles> เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบใหญ่หลวงมากค่ะ
อืม
แบบอาจจะด้วยวัยเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยที่เขา บางทีพอเราบ่นเราว่ามาก ๆ อย่างเงี้ย เขาก็จะหยุด
อะไรนะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยเถียง
อืม แสดงว่าปัญหาสุขภาพทำให้แบบเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของลูกของเราด้วย
คืนแรกก็คือตอน จากคน
ใช่ค่ะ
อืม อย่าง อย่างเรื่องตัวยาไทรอยด์นี่ ที่แบบคนรู้คือแบบจะมีอาการที่แบบผมร่วง หรือว่าหลาย ๆ อย่าง เราต้อง
ใช่
เลือกยังไงบ้างอะพี่?
ค่ะ ก็คือยาฮอร์โมนไทรอยด์อะค่ะ ช่วงแรก ๆ อาจจะมีปัญหานิดหนึ่ง เพราะว่ามัน มัน มันขึ้นอยู่กับทั้งน้ำหนัก ทั้งความพอดี ทั้งอะไรของเราอะค่ะแต่ละคนกินไม่เท่ากัน
อืม อืม
มันก็ต้องมาหาช่วงนั้นก็จะมีทั้งผมร่วง ผิวแห้ง นอนไม่หลับ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการหลายอย่าง
อืม
น้ำหนักลด น้ำหนักเพิ่ม คือกว่าจะหาบาลันซ์ลงตัวนี่ก็ผมร่วงไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อืม ๆ
กว่าจะกลับขึ้นมาใหม่
อืม ๆ อัน อันนี้คือต้องกินเยอะแค่ไหน หรือว่าวันละประมาณเท่าไรยังไงคะ?
ตอนนี้เป็นวันละเม็ดค่ะ
อื
แต่เมื่อก่อนมันต้อง
ม
เมื่อก่อนก็ นุ๊กก็หามาตั้งแต่วันละเม็ดครึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไล่ไป
อืม
ค่อยๆลด
ครึ่งเม็ดบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ซึ่งก็กินตลอดไป
ใช่ค่ะอันนี้ต้องกินตลอดชีวิตค่ะ
ตลอดชีวิต อืม พี่นุ๊กถามถึงเรื่อง
อืม
ครอบครัวฮะเห็นว่าแฟนสามีฮะตอนนี้คือยังไงนะครับพี่
ค่ะ คือตอนนี้สามีก็ไปอยู่มาเลเซียนะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่ตอนช่วงโควิดอะค่ะ คือสามีก็เหมือนกับว่าวี เอ่อ พาสปอร์ตหมดอายุอะค่ะ
อืม
แล้วมันติดโควิด เขาก็ไม่สามารถเดินทางได้จนเดือน ที่ผ่านมาค่ะ เดือน ประมาณเดือน เก้า มั้งคะ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ย รัฐบาลก็มีกำหนดแล้วว่า ใครก็ตามที่ ที่เป็นชาวต่างด้าว อะไรเงี้ย เข้ามาอยู่ในประเทศไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยพาสปอร์ตวีซาหมดอายุแล้วก็กำหนดการสุดท้ายก็คือต้องเดินทางออกภายในเดือน
อืม
เก้า ถ้าจำไม่ผิดวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ
อืม
ซึ่งสามีก็เดินทางออกไปแล้วในวันนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างที่มีข่าวว่าเรามีปัญหากันครอบครัวหย่าร้างเลิกคือยังไงครับ
ไม่ <chuckles> ไม่ ไม่มีค่ะ เรา เราก็มีแบบมีข่าวเลิกกันทุก ทุกช่วงเลยอะ ทุกสาม
อา
เดือนเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนี้ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ
ตอนนั้นตกใจไหมคะพี่ <chuckles>
พี่แล้วมันเกิดเออมันเกิดข่าวมันมาได้ไงในเมื่อเราก็รักกัน
ๆเออว่าเรา
ก็
ดีแต่
เลิก
อาจจะ
ว่า
กัน
แบบว่า เขาอาจจะแบบช่วง อาจจะแบบว่าช่วง ฟังผิดหรือเปล่า หรือว่าแบบเหมือนกับว่าอาจจะแบบจั่วหัวไว้ก่อนว่า เพราะเรา ตอนนี้เราก็แยกกันอยู่โดยแบบไม่มีกำหนดการว่าจะกลับมาได้เจอกันเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ เพราะต่างคนต่างก็ เอ่อ ยังกลับมา เขาก็ยังกลับมาไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่พอพาสปอร์ตหมดอายุเสร็จ เขาก็ต้องรอทำพาสปอร์ต ซึ่งตอนนี้กัวลาลัมเปอร์ก็ล็อกดาวน์อยู่ อะไรเงี้ย เขาก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำพาสปอร์ตได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่แต่เราได้คุยกันตลอดเวลาไหมระหว่างที่อยู่
ข่าวมันมีผล
คุยค่ะ เขาก็
ข่าวมันมีผลผลกระทบอะไรไหมเพราะเราก็ป่วยด้วยอะไรอย่าง
แต่ข่าวนี้มันทำให้
ป่วยแล้ว
เงี้ยเออแล้ว
ไม่
คนก็หาว่าแบบอาเรา
จิตใจ
เลิกกัน
ป่วยทำให้เลิ
เออ
<chuckles>
กกันสามีหนีกลับประเทศไปแล้วอย่างงี้เป็นข่าวมันเป็นรูปแบบนั้นมากกว่าไงครับพี่
อ๋อ ค่ะ ก็ ก็ยังไม่เลิกกันนะคะ แต่ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเลิกแล้วจะรีบบอกเลยค่ะ เพราะว่าคิวใหม่จะได้เข้ามาเร็ว ๆ
พี่นุ๊กแต่อย่างก่อนหน้านี้ที่พี่นุ๊กไปออกรายการ
แต่เหมือนแบบกระแสมันก็ดันไป ไปที่ว่าที่ฝ่ายสามีของพี่นุ๊กก็แบบป่วย แล้วก็ยังแบบเหมือนทิ้งไปอีก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเครียดไหมคะ?
อ๋อ
เขารู้ไหมครับว่าโดนโจมตีแบบไม่รู้
เขาไม่รู้ค่ะ เขาไม่รู้ ก็เลย ก็เลยคงไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไร อะไรเงี้ยค่ะ ตัวเขาก็ยังปกติ ถือว่าโชคดีด้วยค่ะ เพราะตอนก่อนหน้าเนี้ยเกือบจะเช่าที่เปิดยิมอีก อีกรอบหนึ่งแล้ว พอดีว่าเขาต้องเดินทางกลับไปก่อน อะไรเงี้ย เกือบจะได้เซ็นสัญญาจ่ายเงินไปล่วงหน้าแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ
งั้นก่อนหน้านี้ที่พี่นุ๊กไปออกรายการพี่นุ๊กก็เป็นกังวลว่าแบบกลัวเขาจะไม่กลับมา
ก็กลัวนะคะ แบบว่า แบบ <tsk> เขาเรียกอะไรอะคะ ลึก ๆ อะค่ะ เพราะตอนนั้น เอ่อ เขาก็อยู่แบบเหมือนเลี้ยงลูก เขาเป็นเหมือนพ่อบ้านเลยอะค่ะ เขาเลี้ยงลูกตลอด อะไรเงี้ย อดัมนี่ก็คือนุ๊กไม่เคยได้อาบน้ำ ไม่เคยได้เช็ด อะไรเลย คือเขาทำหมดทุกอย่าง อะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเขาไม่อยู่ก็ไม่รู้ว่าใครจะดูลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็แอบกังวลนอย ๆ เหมือนกันว่าจะกลับมาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ทำให้พี่นุ๊กรู้สึกว่าเขาแบบอาจจะไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยความที่เขาอะเป็นคนที่ติดบ้าน แล้วก็เป็นเด็กน้อยมาก ๆ เลยนะคะ คือเขาไม่เคยห่างพ่อห่างแม่ วันที่เขามาเขาก็จะบ่นเสมอว่าเขาคิดถึงบ้าน คิดถึงอาหาร อะไรอย่างเงี้ย อยากกลับบ้านทุกเดือน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่พอเราทำธุรกิจทำอะไร เขาก็กลับบ้านไม่ได้บ่อย บางครั้งก็ปีละครั้ง อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนแบบว่าตัวเขาก็ เราก็กลัวว่าเขากลับไปแล้วเขาจะร่าเริง แต่นี่ตอนนี้กลับไปแบบอ้วนมาก จากที่ผอม ๆ เพราะว่าคงจะ เอนจอยกับอาหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบว่าปาร์ตีทุกวันเลยอะช่วงเนี้ย <chuckles>
ไม่แต่เราได้คุยกับเขาไหมว่าจะกลับมาไหมจะกลับมาเมื่อไหร่ยังไง
เราเราเรา
คือ คือถ้า ยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าทางนู้นล็อกดาวน์ คือเราอะประเมินไว้ว่าต้องปีหน้าแน่นอน จะปีหน้าเมื่อไหร่ด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราจะได้เจอกัน แต่ว่าจริง ๆ คนที่น่าสงสารไม่ใช่นุ๊ก น่าจะเป็นอดัม เพราะว่าอดัมเนี่ย คือเขาจะมีเอฟเฟกต์มาก เพราะเขานอนกับพ่อ แบบอยู่กับพ่อตลอด แม่ยังเป็นคนออกไปทำงานนอกบ้าน อะไรเงี้ย เขาก็จะ จะมีคำพูดที่ทิ่มแทงอะ อย่างเช่นแบบ พอเราบอก "Bye bye say bye bye to daddy เร็ว" อย่างเงี้ย เขาจะ ฮัลโหล ขึ้นมาสวนขึ้นมาเลย I don't want to say bye bye อะไรอย่างเงี้ย คือคำพูดมันแบบ อุ๊ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เอ่อ เขาถามว่าพ่อเขาทำอะไรอยู่ พ่อเขาบอกกำลังจะกลับบ้าน เขาบอก "อ้าว แล้ว Daddy ไม่ ไม่ ไม่อยากกลับมาบ้านนี้แล้วเหรอ?" อะไรอย่างเงี้ย คือน้องเล็กมาก ใช่ แล้วน้องไม่รู้
เราบอกเราต้องคุยกับลูกยังไงอะคะพี่
คือ คือเราก็ไม่ได้อธิบาย เพราะน้องอธิบาย
ยังไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ ยังไม่เข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็พยายามที่จะเป็นการทำให้เขารู้สึกว่า พ่อเขาอยู่ทุกครั้งที่ ที่โทรหา ก็จะมีงอนกันบ้างนะเวลาที่โทรหาฮากีม แล้วฮากีมไม่รับสาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเรายังอยากให้ลูกแบบได้เจอพ่อทุกครั้งที่เขาแบบอยากจะเจอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังติดต่อกันเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ยังติดต่อกันเหมือนเดิม
ยังรักกันเหมือนเดิม แต่แค่ห่างด้วยระยะ
ห่างกัน
ระยะทาง
ใช
ทางการเดิน
เขา
่ค่ะ
ทาง
แล้วเรากะว่าเขาจะกลับมาประมาณช่วงไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ยังรักกันเหมือนเดิม จริง ๆ ไม่อยากพูดว่ารักกันเหมือนเดิมแล้ว เพราะทุกครั้งที่มีข่าวว่ารักกันเหมือนเดิมจะทะเลาะกันทุกทีเลย
<laughs>
ช่วง ช่วงที่มีข่าวว่าเลิกกันน่ะจะรักกัน <chuckles>
แต่เขาให้คำมั่นสัญญาใช่ไหมพี่นุ๊กว่าเขาแบบกลับมาแน่นอน
เขาไปไหนไม่รอดหรอกค่ะเออ
เออ
มั่นใจ เอาเซ่เอาเซ่
<chuckles> เรามั่นใจ
แต่แต่แต่ยังไม่สามารถระบุได้ใช่ไหมครับว่าจะเป็นช่วงไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง
คิดว่าอย่างน้อยต้องมี สี่ เดือนค่ะ
สี่เดือนหลังจากนี้
หลังจากนี้
หลังจากนี้
โอเคครับ ปีหน้ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ด้วยซ้ำปีหน้า